เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ครับจากรูป เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O นะครับและเส้น บี ซี สัมผัสวงกลมที่จุด B นะครับ เขาบอกว่ามุม บี โอ ดี เท่ากับเจ็ดสิบองศานะครับจงหาขนาดของมุม เอ ซี บี นะครับ เอ ซี บี ก็คือมุมนี้ถูกไหมนะครับ เนาะมุมนี้มุม เอ ซี บี นะครับมุมสีแดงตัวนี้นะครับ เขาต้องการมุมสีแดงตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะมาทำการ ไล่มุมดูนะครับ ตรงนี้ จากจุดศูนย์กลางถูกไหมลากไปยังเส้นสัมผัสนะครับตรงนี้ต้องตั้งฉากอยู่แล้วถูกไหม นะครับตรงนี้ต้องตั้งฉากนะครับจากทฤษฎีบทนะครับเนาะ แล้วก็มุมตรงนี้นะครับคือเจ็ดสิบองศาถูกไหม แสดงว่าตรงนี้นะครับต้องเท่ากับหนึ่งร้อยสิบองศานะครับ เพราะว่ามุมบนเส้นตรงมันต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม พอเป็นตรงนี้หนึ่งร้อยสิบนะครับตรงนี้ นะครับสีเขียวตรงนี้เป็นรัศมีของวงกลมทั้งคู่ถูกไหมแสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับสองด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับมุมที่ฐานก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ มุมที่ฐานก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับซึ่ง หนึ่งร้อยสิบองศาเนี่ยมันยังขาดอีกเจ็ดสิบองศาถูกไหมถึงจะ รวมกันนะครับครบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแสดงว่าสองมุมนี้รวมกันได้เจ็ดสิบนะครับแบ่งครึ่งเท่ากันก็เลยอย่างละสามสิบห้าองศานะครับตรงนี้สามสิบห้าตรงนี้สามสิบห้านะครับ เนาะเราอยากรู้มุมสีแดงตรงนี้ก็หาได้แล้วนะครับเราต้องมองรูปให้ใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยเรามองรูปนี้ทั้งรูปแทนนะครับ เนาะ เรามองรูปนี้ทั้งรูปนะครับ มุมภายในสามเหลี่ยมนะครับ มุมภายในสามเหลี่ยม ต้องรวมกันได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะเป็นตรงนี้สามสิบห้าองศานะครับสามสิบห้าองศาบวกด้วยตรงนี้เก้าสิบองศานะครับ บวกกับมุมสีแดงตรงนี้ที่เราต้องการถูกไหมก็คือมุม เอ ซี บี นะครับทั้งหมดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับสามสิบห้าบวกกับเก้าสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกด้วยมุม เอ ซี บี นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ ย้ายไปลบนะครับได้ว่ามุม เอ ซี บี เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับลบกันจะเหลือ ห้าสิบห้าองศานั่นเองนะครับ ตอบว่ามุม เอ ซี บี เท่ากับห้าสิบห้าองศาเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง